สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นห้าโมงเย็นสี่สิบสองนาทีนะครับวันนี้กลับมาดูเรื่องสังคมนะครับท่านผู้ชมครับมีข้อมูลอยู่ข้อมูลหนึ่งซึ่งท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้มาก่อนหรือไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ แล้วก็บางพูดถึงความเหลื่อมล้ำในระบบรักษาพยาบาล หลักๆในปัจจุบันวันนี้ต้องเชิญมาคุยเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะอธิบายแล้วก็จะได้ขยายว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงเลขาธิการมูลนิธิคุ้มครองเพื่อผู้บริโภคคุณสารีอองสมหวังครับสวัสดีครับ อีกท่านหนึ่งนะฮะนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขคุณหมอพงศธรพอกเพิ่มดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอทำวิจัยเรื่องสิทธิประโยชน์จากการรักษาพยาบาลประกันสังคม เทียบกับบัตรทอง ท่านผู้ชมคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าระบบใหญ่ๆในประเทศไทยที่รักษาพยาบาลเนี่ยจะมีอยู่สามระบบหลัก สิทธิข้าราชการก็คือเบิกค่ารักษาได้อันนี้เป็นระบบที่เรารู้อยู่แล้วว่าดีที่สุด เราเข้าใจมาตลอดว่าระบบที่ดีรองลงมาคือประกันสังคมคือผู้ใช้แรงงานผู้ประกันตนมนุษย์เงินเดือน ทุกเดือนถูกหักเงินเดือนไปจ่าย เราเชื่อว่าเป็นระบบที่ดีรองลงมาจากข้าราชการ ระบบที่สามก็คือบัตรทอง เดิมคือสามสิบบาทปัจจุบันคือสิทธิประโยชน์เรื่องบัตรทองรักษาฟรีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า วันนี้มีข้อมูลใหม่ที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปแล้วว่าประกันสังคมเป็นระบบเดียวในสามระบบที่ เราจ่ายด้วย ข้าราชการรัฐบาลจ่ายหมดบัตรทองประชาชนทั่วไปรัฐบาลจ่ายหมด แต่ประกันสังคมเป็นระบบเดียวที่เราจ่ายด้วย ปัญหาก็คืองานวิจัยพบว่าประกันสังคมนั้นสิทธิประโยชน์ สู้บัตรทองไม่ได้ สู้บัตรทองไม่ได้อย่างชัดเจน ถ้าจริงก็แปลว่าผู้ประกันตนในประกันสังคมเก้าล้านหกแสนกว่าคน เป็นกลุ่มที่ต้องควักกระเป๋าตัวเองจ่ายทุกเดือนด้วย แล้วสิทธิประโยชน์ก็ยังสู้รักษาฟรีไม่ได้ด้วย จริงนะ
จริง จริงครับผมเรียนสามประเด็นอย่างนี้
ฮะ
นะครับประเด็นแรกเนี่ย ประเทศไทยมีคนหกสิบห้าล้านคน
อืม
นะครับมีคนกลุ่มเดียว เก้าจุดสี่
ครับ
ล้านคน
อืม
ที่ต้องควักกระเป๋าจ่ายรักษารักษาพยาบาล
ฮะ
ห้าสิบห้าล้านคนที่เหลือฟรีหมด
อ่า
นะครับ
ฮะ
ส่วนคนที่จ่ายเนี่ยเราก็ไปดูว่าสิทธิประโยชน์เนี่ยต่างกันหรือเปล่า
อืม
แต่เดิมอย่างที่คุณสรยุทธ์ว่าเราคิดว่าประกันสังคมดีกว่า
ครับ
เพราะเปรียบเทียบแล้วเนี่ยผมเปรียบเทียบในสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเราดูเงื่อนไขและขอบเขต
อืม ครับ
ประกันสังคมเนี่ยต้องจ่ายสมทบก่อนสามเดือน
อืม
ถึงมีสิทธิ์ใช้นะ ขณะที่บัตรทองเนี่ย
อ่าใช่ฮะ
วันนี้คุณลงทะเบียนคุณใช้ได้เลย
อ่า คือแค่ลงทะเบียนว่าฉันเป็นคนไทย
ฮะไปโรงพยาบาลวันนี้ลงทะเบียนปั๊บใช้ได้ทันที
อ่า
อันนี้ต่างกันแล้วนะครับ
อ่าอันนี้ข้อหนึ่ง
อันที่สองเนี่ย
อืม
ประกันสังคมเนี่ยคือการรักษาพยาบาลการแพทย์เนี่ยมีอยู่สี่ สี่ประเด็นหลักๆส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรครักษาพยาบาลแล้วก็ฟื้นฟู
ฮะ อืม ครับ อืม ฮะ
ประกันสังคมดูแลส่วนเดียว
คือ
คือรักษาพยาบาล คงเป็นเพราะว่าสมัยนั้นกฎหมายเนี่ยมันยี่สิบกว่าปีแล้ว
มันปีสามสาม
ใช่ฉะนั้นอีกสามส่วนเนี่ย
อืม
คุณสรยุทธ์เนี่ยซึ่งเป็นประกันสังคมต้องไปเอากับบัตรทองนะบัตรทองเป็นคนดูแลให้คุณอยู่
ฮะ
เช่น สมมติว่า คุมกำเนิด
อืม
ประกันสังคมดูแลคุณเฉพาะทำหมัน
อืม
หญิงทำหมันชาย
ฮะ
ยาฉีดยาคุมคุณต้องไปเอากับบัตรทอง
อืม ฮะ
นี่เป็นต้น
อืม
นะครับ กลุ่มที่สองที่ผมเปรียบเทียบว่าบัตรทองมี
อ๋อที่เมื่อสักครู่นิดนึงอย่างเช่นบัตรทองเนี่ยตรวจสุขภาพได้ แต่ประกันสังคมไม่มี
ใช่ ต้องไปเอากับบัตรทอง
อ่า
ต้องไปขอใช้สิทธิ์ตรงนั้น
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาตีความว่าเงินด้านส่งเสริมสุขภาพเนี่ย ให้บัตรทองดูแล
อ่า
พวกคุณแทนนะครับที่กลุ่มที่สองเนี่ยเราเปรียบเทียบว่าสิทธิประโยชน์ที่ต่างกัน
ฮะ อืม
ระหว่างประกันสังคมกับบัตรทอง
ครับ
ผมลิสต์มาประมาณสิบสองรายการ
อ่ะลองดูฮะ
ในสิบสองเนี่ยนะครับมีอันเดียวที่ประกันสังคมดีกว่า
อืม
คือรากฟันเทียม ซึ่งเพิ่งประกาศหนึ่งมกรานี้
หนึ่งมกราที่ผ่านมา
หนึ่งมกราที่ผ่านมาให้คนอายุห้าสิบสามปี
อ่า อืม
ซึ่งผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไม ทำไมมันถึงเป็นคนกลุ่มนี้คือไปดูแล้วเนี่ยก็จะมีคนนิดเดียวที่ได้ใช้นะครับประกันสังคมเป็นคนกลุ่มเดียวในประเทศ
อืม ฮะ
ที่เจ็บป่วยฉุกเฉินแล้วเนี่ยไปรักษาพยาบาลที่หน่วยบริการไม่ใช่หน่วยบริการที่ลงทะเบียนไว้เนี่ย
ฮะ อ่า
ได้แค่สองครั้งต่อปีเช่น คุณสรยุทธ์ไปป่วยท้องเสียที่เชียงใหม่ได้ครั้งหนึ่ง
ฮะ
ไปภูเก็ตได้ครั้งหนึ่ง
อืม
ที่เหลือคุณสรยุทธ์สมมติจะไปกันทารักวันนี้ถ้าท้องเสียคุณจ่ายเองละ
เออฮะ
เป็นคนเก้าจุด
ถ้าบัตรทองอ่ะ
ฟรีหมด ไม่จำกัด
ข้าราชการก็ฟรี
ไม่จำกัด
บัตรทองนี่ไม่จ่ายสักบาทหนึ่งแต่ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
ถูกต้อง
อ่ะลองต่อมาฮะ
ประกันสังคมเนี่ยให้ครอบคลุมผู้ป่วยในสมมติว่าเป็นโรคเรื้อรังต้องนอนโรงพยาบาลนานๆ
อืม ฮะ
ให้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อ่า
เกินกว่านี้เนี่ยในหนึ่งปีนะหนึ่งร้อยแปดสิบวันถ้าคุณนอนโรงพยาบาลนานๆเกินกว่านี้วันที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคุณต้องจ่ายตังค์เองละ
ฮะ อ่าแล้วบัตรทอง
ไม่จำกัดเวลา ข้อสามนี่เป็นพวกยาเสพติด
ฮะ
คนที่ติดยาเสพติดนะครับปกติยาเสพติดเนี่ยเขาจะไม่รักษาเพราะถือว่าคุณคุณติดผิดกฎหมายนะฮะแต่ว่าบัตรทองเนี่ยเดี๋ยวนี้ให้เมทาโดน
อ่า ฮะ อืม
เป็นยาที่ไว้สำหรับ ลดเวลาเกิดการติดยาใช้แทนนะฮะว่างั้นเถอะ
อ่า บัตรทองใช้ได้
ใช้ได้
ให้ยาลดการลงแดงอะพูดง่ายๆ
ได้
แต่ประกันสังคมไม่มี
ไม่มี
ทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายบัตรทองคุ้มครองคือจ่าย
ใช่
รักษาให้แต่ประกันสังคมสมมติผมเกิดเป็นโรคซึมเศร้าฆ่าตัวตายประกันสังคมไม่จ่ายผมเหรอ
ใช่ ไม่ได้ ไม่จ่าย
อ๋อ โรคไตฮะ
โรคไตเนี่ยเป็นกรณีไตวายเฉียบพลัน
ฮะ
นะครับสมมติว่าคุณเป็นไตวายเฉียบพลันปั๊บเนี่ยจะครอบคลุมคุณแค่การรักษาแค่หกสิบวันแรก
ครับอืม
วันที่วันวันที่หกสิบเอ็ดคุณก็จ่ายสตังค์เอง
อันนี้คล้ายๆกับผู้ป่วยใน
ใช่
คือบัตรทองไม่จำกัดเวลา
ใช่
ถ้าไตวายเฉียบพลันต้องรักษาเกินหกสิบวันก็ต้องว่าไป
ใช่
ไม่ต้องจ่ายแต่ประกันสังคมเกินหกสิบวันจ่ายเองอีกละ
ใช่
การผูกไตปลูกถ่ายไตเป็นกรณีไตวายมาก่อนประกันสังคมไม่คุ้มครอง
สมมุติว่าคุณสรยุทธ์เป็นไตวายมาก่อนก่อนมาเป็น
อ่า
ผู้ประกันตน
มาอยู่บริษัทผู้ประกันตน
เออ
แล้วคุณต้องบังเอิญโชคดีได้ไตมาเปลี่ยนละ
อืม
คุณจ่ายเอง
แล้วถ้าบัตรทอง
ฟรีหมด
เอาการบริการรักษาตัวแบบพักฟื้นและบริการหลังผู้ป่วยกลับบ้าน
คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณสรยุทธ์ป่วยเช่นต้องกลับไปดูแลที่บ้านมีการส่งพยาบาลไปเยี่ยมนะครับไปติดตามดู
อืม อืม
ไปทำกายภาพที่บ้าน
อ่า ประกันสังคม
ประกันสังคมไม่จ่ายเพราะถือว่าเป็นการฟื้นฟู
ไม่จ่าย
นอกโรงพยาบาลไม่จ่ายจ่ายเฉพาะในโรงพยาบาล
บัตรทอง
จ่าย
จ่าย
ครับ
เอาการฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านการแพทย์หลังสิ้นสุดการรักษา
อ่าเมื่อกี้ผมผมผมเรียนข้ามไป
รวมไปแล้ว
อ่ารวมไปแล้ว
คือประกันสังคมจ่ายเฉพาะตอนอยู่ในโรงพยาบาล
ใช่
แต่คุณออกนอกโรงพยาบาลไปทำอะไรต่อที่บ้านซึ่งความจริงเป็นการรักษาฟื้นฟู ประกันสังคมไม่จ่ายแต่บัตรทอง
ไม่จ่าย
จ่าย
จ่าย
การส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศเฮลิคอปเตอร์ ประกันสังคมไม่คุ้มครองถ้าอยากจะใช้จ่ายค่าหอเอง
ใช่
แต่บัตรทองถ้าจำเป็น ออกให้
ไปฮอได้
คือฟรี
เช่นสมมติสมมติว่าจากอุ้มผางเนี่ยไปป่วยที่อุ้มผาง
อ่า ฮะ
ต้องส่งมาเชียงใหม่ทันที
ฮะ
ส่งได้เลย บัตรทองจ่ายหกหมื่น หกหมื่นบาททันที
ฟังแล้วขนลุกการช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับผู้รับบริการและผู้ให้บริการที่ได้รับความเสียหายจากการรับบริการและให้บริการอันนี้เรื่องเกี่ยวกับกรณีไปรักษาพยาบาลและเกิดผิดพลาดหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้น
ใช่ครับ
บัตรประกันสังคมไม่คุ้มครอง
ถูกครับ
บัตรทองคุ้มครอง
คุ้มครอง
ยาต้านไวรัสเอดส์ อันนี้ใช่นะ
เขา เขาถือเป็นป้องกัน
อ่า
สมมติว่ามีกรณีไปถูกผู้หญิงถูกข่มขืนมาต้องกินยาป้องกันไวรัส
อ่า ฮะ
ก็จะไม่ครอบคลุมก็จะต้องไปเอากับบัตรทองไปเอายาจากบัตรทอง
อันนี้คืออยู่ในข่ายป้องกันเพราะฉะนั้นประกันสังคมไม่จ่ายอีกแล้ว
ใช่ครับต้องไปเอาจากบัตรทอง
แต่บัตรทอง จ่ายเพราะถือเป็นการป้องกัน
ครับ
รากฟันเทียมอันนี้เป็นอันเดียวที่ดีกว่าแต่คุณหมอบอกตอนต้นว่าเฉพาะอายุเฉพาะอายุห้าสิบสาม
ครับ
ซึ่งก็คนกลุ่มนิดเดียวผมก็ยังไม่เข้าข่าย
ครับคนนิดเดียวนิดเดียว
ถูกไหมฮะ อุปกรณ์และอวัยวะเทียม
มีการชดเชยอุปกรณ์และวัตถุเทียมเนี่ยของบัตรทองมีอยู่สองร้อยเจ็ดสิบรายการ
อืม
นะครับขณะที่
อืม
ประกันสังคมมีแค่แปดสิบเอ็ดรายการ
ครับ
ครับ
ฮะ ประกันสังคมแปดสิบเอ็ด
ใช่
บัตรทองไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบรายการ
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้ที่เห็นเนี่ยสิทธิประโยชน์ดีกว่าข้อเดียวแต่เป็นข้อที่คนอายุห้าสิบสามปีขึ้นไปเท่านั้นก็คือรากฟันเทียม
ครับ
ที่เหลือเนี่ย ทุกรายการที่แยกย่อยมาเนี่ยประกันสังคมสู้บัตรทองไม่ได้
ครับและยังมีอีก
ก็ อ่าชนะ
ยังมีอีกนะครับอันนี้สิทธิ์เหมือนกัน
ฮะ
แต่จัดการต่างกัน
อ่าอันนี้ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างนะครับเช่นการให้เคมีบำบัดหรือฮอร์โมนสมมติเป็นมะเร็งนะครับ
อ่า อ่า ฮะ
ต้องไปรับยาฮอร์โมน
อ่าฉายแสงอ่ะ
นะ ฉายแสง
อืม
ประกันสังคมให้คุณได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อปี
ปีหนึ่งจ่ายคุณแค่ห้าหมื่น แต่ถ้าบัตรทอง
ไม่จำกัดแล้วก็จะมีระบบพิเศษในการเข้าไป
อืม
ถ้าไปผู้ป่วยนอกเนี่ยก็ได้วันละ สี่พัน
อืม
นะครับ
ฮะ
อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ก็แปลว่าบัตรทองจะดูตามสภาพการเจ็บป่วยที่จำเป็น ที่ต้องรักษา
ใช่ใช่
แต่ประกันสังคมมีเงื่อนไขอยู่ตลอดเวลา
ใช่
เท่าที่ฟังอย่างนั้น
ครับ
คุณสาลีมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะคือผมนี่ก็ กลายเป็นว่าเก้าล้านกว่าคนซึ่งจ่ายสตางค์ทุกเดือน นะฮะเดือนหนึ่งกี่กี่ทุกวันนี้จ่ายประกันสังคมเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็บป่วยจะจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
เอ่อเจ็บป่วยนี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือเจ็บป่วยรวมกับ คลอดบุตรนะฮะหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม ฮะ
ซึ่งสองร้อยห้าสิบบาท
อ่า
ไม่น้อยเพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ยตัวดิฉันเองเนี่ยจ่ายทุกเดือน
ฮะ อ่า
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ฮะ
นะฮะปีหนึ่งก็ เก้าพัน
อ่า
นะคะแล้วก็จริงๆก็แทบจะไม่ได้ไปใช้เลย
อ่า
เราพบว่าการไปใช้การไปใช้ของคนงาน
อืม
หรือลูกจ้างเนี่ยน้อยมากต่ำมากเพราะเรายังแข็งแรง
ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไปใช้น้อยแล้วก็เก็บเงินไปแล้วก็
อืม
เจ็บใจอย่างที่คุณสรยุทธ์บอกเจ็บใจก็คือว่า จ่ายตังสมทบ นะฮะ
คืออย่างน้อยมันต้องมีอะไรดีกว่า
ถูกต้องก็ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเราพบว่าความก้าวหน้าในเชิงการบริหารจัดการ
อืม
สุขภาพเนี่ยตามไม่ทันบัตรทอง
อ่า
บัตรทองเนี่ยเกิดปี สี่ห้า
ใช่ฮะ
แต่นู่นเกิดปี สามสาม สามสี่ เนี่ย
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นความความก้าวหน้าระบบบริหารจัดการเนี่ยมันมันต่างกันมากเพราะฉะนั้นตามไม่ทัน
ไม่จ่ายไม่ได้ด้วยนะประกันสังคม
ถูกบังคับผิดกฎหมายผิดกฎหมาย
กฎหมายบังคับนะฮะ ผมไม่จ่ายไม่ได้ด้วยนะฮะ
จ่ายช้ายังถูกปรับ
คือมันเป็นสามเศร้าระหว่างลูกจ้างนายจ้างและรัฐบาล
รัฐบาล
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
คนละก้อนเข้ามาสมทบกันแต่ว่าถ้าคิดเป็นเฉพาะตัวเราเนี่ย
ค่ะ
ก็
สองร้อยห้าสิบบาท
ถูกไหมประมาณเฉลี่ยประมาณนี้เนี่ยก็คือประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่จ่ายไม่ได้ด้วย
ใช่
แล้วพอแล้วต้องจ่ายแล้วไปขอใช้บัตรทองแบบไม่แสดงตัวเป็นประกันสังคมได้ไหม
ไม่ได้
สิทธิประโยชน์ไม่ดี
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากได้ละ
ไม่ได้
เช็คสิทธิ์เช็คสิทธิ์ได้
ผมขอไปอยู่บัตรทองได้ไหม
ไม่ได้
คืออยากจะมันต้องผ่าตัดจำเป็นเนี่ยจะมาห้าหมื่นมันไม่พอหรอกผมต้องรักษาเยอะกว่านั้นอยู่แล้วแอบบัตรทองไม่ได้ไอ้แบบบัตรประกันสังคมไม่ได้อีก
ไม่ได้
ไม่ได้คือตอนนี้ฐานข้อมูลเนี่ยมันมันตรวจสอบร่วมกันได้
แปลว่าถูกบังคับให้ผมจ่ายตังค์แล้วได้สิทธิ์น้อยกว่าจะไปเอาสิทธิ์ที่ดีกว่าของบัตรทองก็ไม่ยอมอีก
ถูก
ไม่ได้
ทำไงฮะ
ต้องแก้กฎหมาย
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเอ่อเรื่องที่เป็นความเหลื่อมล้ำ
อืม
เรื่องหนึ่งของสังคม
ครับ
ที่มันซ่อนอยู่แล้วคนคนคนคิดไม่ถึงนะครับผมคิดว่าคนไทยเหมือนกันเนี่ย
อืม อืม
รัฐต้องจ่ายเท่ากัน
อืม
คือถ้ารัฐจ่ายก็จ่ายเหมือนกันหมดถ้าต้องสมทบเหมือนกันสังคมก็สมทบเหมือนกันหมดนี่คือหลักการนะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้ารัฐสมทบ
อืม อืม ฮะ อืม ฮะ
ผู้ประกันตนได้สามต่อ
อืม
คือจ่ายเท่าเดิมได้สามต่อ
คือ
คือจ่ายเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะแต่ได้สามต่อ
เออ อืม
ต่อที่หนึ่ง เขาจะได้สิทธิ์เหมือนคนไทยคนอื่นๆใช่
อันนี้ที่คุณหมอเสนอ ว่าต่อไปไม่ประกันสังคมไม่ให้มาทำเรื่องรักษาสุขพยาบาลละ
ใช่
รัฐจ่าย
รัฐจ่าย
เหมือนกับคนอื่นๆทุกคนในประเทศไทย
ใช่
ถูกต้องควรจะเป็นอย่างนั้น
หนึ่งต่อละเขาได้สิทธิ์เหมือนคนไทยละไม่ใช่ประชาชนชั้นสองที่ต้องจ่ายเองนะ
อ่า ฮะ อ่าฮะ
ต่อที่สองเนี่ยสิทธิประโยชน์เขาจะเท่าบัตรทองละเขาจะดีขึ้นทันที
อ้าวใช่ ฮะ อ่า
ถูกไหมฮะ
คือปลดฉันออกไปจากประกันสังคมเมื่อไหร่ฉันดีขึ้นเลย
ใช่
อ่าตอนที่สอง
ต่อที่สาม ต่อที่สามแล้วนะครับต่อที่สามเนี่ยเงินเขาจะเหลือ
อืม
ผมจะให้ดูค่าใช้จ่าย
เออ
นะครับประกันสังคมค่าใช้จ่ายปีห้าสองเนี่ย
อืม
นะฮะ ทั้งหมดเนี่ย สี่หมื่นสามพัน ล้าน
ทั้งหมดนะฮะ
นะฮะ
อ่า
ที่ประกันสังคมจ่ายไปนะครับเป็นเจ็บป่วยเนี่ย สองหมื่นสองพัน ล้าน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ห้า อืม
คลอดบุตรเนี่ย ห้าพัน กว่าล้านสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม ฮะ
หลงจ้งรวมกันก็ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เงินตรงนี้จะเหลือ ปีละ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
อืม สองหมื่นแปดพันล้านด้วยซ้ำไป
สองหมื่นแปดพัน ล้านเอาไปทำอย่างอื่นเช่นคุณ
อืม ฮะ อ่ะคุณสาลีเสนอว่า
สารีเสนอ
คือคือเสนอเลยว่าให้เราไปใช้บัตรทอง นะเสร็จแล้วเนี่ยสิทธิประโยชน์ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาไปสมทบเป็นกองทุนชราภาพ
เอาไปเติมกับกองทุนเหมือนกับกองทุนเงินออม
เอาไปเติม เหมือน อ่าเหมือนออมเงินออมเงินให้ผู้ประกันตน
อืม
เพราะขณะนี้คุณสรยุทธ์ทราบไหมฮะ เอ่อที่เราส่งกันไปเนี่ย
เออมีประกันชราภาพนะผมอายุครบผมมีบำนาญนะผมจ่ายของผมเองตั้งแต่ผมทำงานใหม่ๆอ่ะ
มีประกันมีประกัน ฮะ ใช่
เออทราบว่า
ก็คือว่าสิบห้าปีเนี่ยที่ส่งเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเนี่ย
ฮะ ฮะ
จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เท่าไหร่ฮะ
สามพัน บาท
สามพัน
สามพัน บาทเพราะ
แล้วถึงวันนั้นพออยู่
<laughs> ก็เลยเนี่ยก็
จ่ายมาแทบตาย
ใช่แล้วก็เขาก็หนึ่งบังคับให้จ่ายด้วยนะฮะสองเนี่ยเพราะนั้นเราก็เลยเสนอว่าไอ้ไอ้สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยให้เก็บเป็นเงินออมให้ผู้ประกันตนเพราะขณะนี้รัฐบาลเนี่ยออกกฎหมายที่เรียกว่าพรบการออมแห่งชาติ
ใช่
และพรบการออมแห่งชาติเนี่ย ไม่ให้สิทธิ์ผู้ประกันตนไปออม
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลจะสมทบก้อนหนึ่ง
อืม
แล้วก็คนออมออมก้อนหนึ่ง
อ่า
ถูกไหมฮะแต่อันเนี้ยห้ามผู้ประกันตนเพราะฉะนั้นเราก็เลยเสนอว่าสองร้อยห้าสิบ
ฮะ
บาทของเราเนี่ยซึ่งรัฐบาลสมทบหนึ่งในสามเนี่ยนะ
ใช่
ก็เป็นถือว่าเป็นเงินออมของผู้ประกันตนเลย
อันนี้คือการมาจูนให้เกิดความเท่าเทียมกัน
ไม่ให้เหลื่อมล้ำมาก
ไม่ให้เหลื่อมล้ำมาก
ค่ะ
คืออย่างน้อยฉันต้องได้สิทธิ์เหมือนคนไทยทั่วไป
ใช่
ค่ะ
คือบัตรทอง
ค่ะ
ประกันสังคมสิทธิต่ำกว่าจ่ายเงินเอง สองก็จ่ายเงินเองแหละแต่ว่าให้สิทธิ์เรื่องการออมเงินซึ่งรัฐบาลก็สมทบเหมือนกับระบบของชาวบ้านทั่วไป
ถูกต้อง
โดยเอาโครงสร้างของประกันสังคมเข้ามา
ค่ะ
นะฮะอ่ะท่านผู้ชมฮะน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็ตามกันดูนะฮะนี่ออกมาเรียกร้องรู้มานานยังหมอ
เพิ่งทำวิจัยได้สักสองสามเดือนนะครับแต่จริงรู้รู้รู้แต่
หมอจ่ายประกันสังคมไหม
ผมเป็นข้าราชการ
โอ้โทษฮะดีที่สุด
นี่เป็นผู้ประกันตนนะ
เจ็บใจไหม
เจ็บใจมาก
เจ็บใจ